โอเค ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงน่าจะออกลูกไม่ชอบไอ้ระบบใหม่ที่ Roblox ที่กำลังจะ add เข้ามาแน่นอนครับ ซึ่งนั่นก็คือระบบการแบ่งกลุ่มอายุแชทนั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยในไทยเองยังไม่มาหรอกแต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะมาให้ครบทั่วโลกแล้วนั่นเองครับ แล้วใครหลายๆคนก็คงสงสัยแล้วว่า แล้วมันจะมาในไทยตอนไหนอย่างไร แล้วระบบเนี้ยมันเลวร้ายอย่างที่ใครหลายๆคนคิดไหม ซึ่งนั้นตอนแรกอะผมอะมองแบบตรงๆเลยนะ ผมมองมันไปในทางแย่มากๆ และคิดว่าโอ้โห นี่น่าคงจะเป็นจุดจบของ Roblox แล้วก็คงเสียฐานผู้เล่นไปเยอะ แต่ว่าพอผมได้ไปอ่านข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าเฮ้ยคือจริง ๆ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครหลาย ๆ คนคิดเว้ยโอเค มาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ใครหลาย ๆ คนฟังครับ เริ่มแรกเลยนะครับ จากเพจของ Mad Form นะครับได้ทำการโพสต์เอาไว้ว่า เนื่องด้วย Roblox เองเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยระบบแบ่งกลุ่มอายุแชทในไทยมา ผมแนะนำว่าให้รีบไปคุยก่อนที่จะมีการอัปเดตใหม่มานะครับ เพราะว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว จากการที่ผมไปอ่านบล็อกใน Roblox มาครับเขาบอกว่าอัปเดตเนี่ยจะปล่อยให้ครบทุกประเทศในสัปดาห์หน้า ก็คือวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณครับ ซึ่งอาจจะช้าหรือเร็วจากที่ประกาศตรงนี้ ผมก็ไม่สามารถทราบได้ครับ ดังนั้นใครที่เป็นสายคุยสายแชทในเกม ใช้เวลาช่วงสัปดาห์นี้ให้คุ้มค่าครับนั่นตอนแรกที่ผมเห็นโพสต์นี้เนี่ยผมก็เรียนกันตามตรงเลยครับว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบดฟอร์มไปเอาข้อมูลมาจากไหน ผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมาครับว่าโอเคแบดฟอร์มได้ไปเอาข้อมูลมาจากตัวของ Dev Forum ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่ง Dev Forum นี้เนี่ยได้โพสต์โดย Rash Adventure นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็น Roblox Staff นั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการโพสต์ตัวของ Age Check to Chat Update แล้วก็ Roadmap เอาไว้นั่นเองครับ ซึ่งมันได้มีถ้อยคำตรงหนึ่งครับที่ Roblox เนี่ยได้ทำการเขียนเอาไว้นะครับว่าเนี่ยตัวของระบบ Age Check Requirement เนี่ยมันจะ are complete post January 14 ก็คือตัวระบบ Age Check Requirement ตัวนี้เนี่ยจะมาให้ครบทั่วโลกหลังจากวันที่ 14 นั่นเองครับ ก็คือประมาณวันที่ 15 มกราคม ตามที่ Bad Form โพสต์นั่นแหละครับ ซึ่งมันก็ make sense เลยว่าโอเค ระบบนี้เนี่ยน่าจะมาในไทยประมาณวันที่ 15 ซึ่งอาจจะช้าหรือจะเร็วกว่าประกาศตรงนี้ ก็ไม่สามารถทราบได้จริงๆ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทาง Roblox นะ แต่ผมมองว่าโอเค มันน่าจะมาช่วงประมาณนี้แหละ ผมก็เลยเคลียร์กับประเด็นนี้ไปว่าโอเค น่าจะมาในไทยวันที่ 15 แล้วไอ้ระบบนี้มาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็อย่างที่ใครหลาย ๆ คนรู้นะครับว่ามันจะมีการแบ่งกลุ่มอายุเพื่อแชทครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวกลุ่มอายุที่จะถูกจำกัดนะครับผมนะ ซึ่งโอเค ก็ดูจากรูปตรงนี้เอาละกัน เพราะว่าอันนี้เป็นรูปที่ Bad Form ทำมาครับ ซึ่งไอตัวรูปตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปเดียวกับที่ตัว Roblox เขาได้ทำการทำเอาไว้นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการแปลไทยก็จะได้ไม่ต้องแบบคาใจนะว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดผมอายุ 17เนี่ยผมจะสามารถคุยกับคนอายุนี้ได้ไหมอะไรยังไง อันนี้คือแผนผังและตารางที่คนที่คุณสามารถคุยได้ นั่นแหละครับ โอเค ทีเนี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากคุยกับคนที่ต่างกลุ่มอายุกันเช่นว่าผมอายุ 19 ผมอยากคุยกับคนอายุ 15 ผมทำยังไง Roblox ได้ทำระบบหนึ่งมาครับ ซึ่งระบบนั้นมีชื่อว่า Trust Connection ครับ Trust Connection เนี่ยมันจะเป็นระบบที่ทางเดวิดบาซูกี้เนี่ยได้ทำการออกมาอัดคลิปวิดีโอเพื่ออธิบายครับว่าเฮ้ยไอตัวระบบ Trust Connection เนี่ยมันคืออะไรยังไง ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี้ยมันก็อธิบายเอาไว้เล็กน้อย ซึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดให้ฟังละกันว่าเฮ้ย Trust Connection เนี่ยมันคืออะไรยังไงกัน Trust Connection เนี่ยคือระบบที่เรากำลังจะบอก Roblox ว่าเฮ้ยนี่คือการเชื่อมต่อที่เราเชื่อถืออะแบบเป็นคนที่แบบเราเชื่อใจอะว่าแบบเขาไม่อะไรเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรานั้นจำเป็นจะต้อง assign ให้กับทาง Roblox ว่าโอเค คนเนี้ยเราเชื่อถือได้ แล้วถามว่าถ้าเกิดเราบอก Roblox แล้วว่าเราเชื่อถือคนนี้ได้เราได้อะไรขึ้นมา สิ่งที่เราจะได้จากการทำ Trust Connection นะครับ นั่นคือ Expressive Chat ครับ Expressive Chat เนี่ยคือแชทในเกมที่เราสามารถคุยกันโดยที่ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นครับ และเราสามารถที่จะโทรคุยกันได้ด้วยอ่ะมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถที่จะคุยกับใครก็ได้เนี่ยที่เราแบบ trust connection นั่นตอนแรกเนี่ย ถ้ายังไม่ trust เนี่ย ตัว bubble chat เนี่ยจะเป็นสีเทา แต่ถ้าเกิดเรา trust กับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย แชทของเราเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าครับ และเราสามารถที่จะใช้คำหยาบคำอะไรได้เต็มที่เลยนะครับ โดยที่ Roblox นั้นจะไม่ทำการเซ็นเซอร์ และคนที่เราทำการ trust connection เนี่ย เราสามารถที่จะโทรคุยกันได้แบบ Discord เลย เราจะสามารถโทรคุยได้แบบ Discord เลยเบอร์แชท แล้วไอ้ระบบ Trust Connection เนี่ย ทาง Roblox เนี่ยทำมาสำหรับคนที่อายุ 13 ปีขึ้นไปนะครับนะตอนนี้ก็คือ 13 14 ขึ้นไปจนถึง 20 30 สามารถทำได้ครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังทีละอย่างนะครับ ไอ้ระบบ Trust Connection เนี่ยสำหรับคนที่อายุ 13 ถึง 17 เนี่ย สามารถ add กันเองได้เลยครับ ก็คือแบบอ่ะสมมติว่าเรามีเพื่อนอายุ 14 แล้วเรามีเพื่อนอายุ 15 เราสามารถ Trust Connection กันเองได้เลย แล้วก็สามารถที่จะแชทแบบนั้นได้เลยครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันก็สามารถทำกันได้ในแอปได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณกับเพื่อนของคุณเนี่ยได้ทำการ Trust Connection กันไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวนี่นะครับผมเนี่ยเราสามารถ remove Trust Connection ตรงนี้แบบตรงๆตรงๆได้เลยนะครับผมก็เป็นระบบที่ค่อนข้างจะดี แต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีถ้าเกิดคุณอายุ 18 ขึ้นไป และอยากจะ Trust Connection กับเด็กที่อายุ 14 อย่างเงี้ยสมมุตินะ วิธีการที่เราจะทำ Trust Connection เนี่ย คือเรานั้นจำเป็นจะต้องทำการนี่เลยนะครับผม ต้องเลือกช่องทางในชีวิตจริง ก็คือเรานั้นจำเป็นจะต้อง add กันผ่านรายชื่อก็คือมีเบอร์กัน และก็สแกน QR code ก็คือเป็นเหมือนกับว่าคุณต้องมี 2 อย่างเนี้ย คุณถึงจะสามารถทำ Trust Connection กับคนที่อายุไม่ถึง10ไอไม่ต่ำกว่า 18 ได้นะครับ นั่นคือวิธีการทำ Trust Connection แล้วถามว่าถ้าทำ Trust Connection กับคนที่อายุคนละกลุ่มอายุกัน มันจะสามารถแชทกันได้ใช่ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่าณตอนนี้เอง Roblox ยังไม่ได้เปิดให้สามารถทำได้ แต่ว่า Roblox เนี่ยได้ทำการเขียนเอาไว้นะครับว่านี่ we are enable user to chat trust connection in experience chat across age group ก็คือพวกเรากำลังจะทำการให้คนเนี่ยสามารถคนที่เป็น trust connection เนี่ยสามารถคุยกันในเกมได้โดยที่ข้ามกลุ่มอายุกันนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าเกิดผมมีเพื่อนอายุ 14 แล้วผมอายุ 18 ซึ่งณตอนแรกเนี่ยมันอาจจะแชทกันไม่ได้ แต่ว่าเราจะสามารถแชทกันได้ก็ต่อเมื่อเราทำ trust connection กัน และสามารถคุยกันในเกมได้เลย ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะผมมองว่าระบบนี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครหลาย ๆ คนคิดนะเว้ยเพราะว่าโอเค เราอาจจะคุยกับคนแปลกหน้าไม่ได้แหละ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเราคุยกันแล้วเราสนิทกันอย่างเงี้ยเราสามารถคุยกันได้ในเกมได้เลยไงโดยที่ไม่จำเป็นที่แบบจะต้องไปนั่งข้ามแอปคุยใน Discord แทนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆก็คือผมเชื่อแหละว่าพอไอ้ระบบนี้มาเนี่ยไอ้ระบบการจำกัดอายุการแชทถ้ามันเข้ามาปุ๊บนะ ผมเชื่อได้เลยว่าก็น่าจะไม่ค่อยมีคนคุยกันใน Roblox หรอกน่าจะเปลี่ยนไปคุยหนีทางอื่น อาจจะไปคุยกันใน Discord หรืออาจจะไปคุยกันในแชท Facebook หรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็คงจะกระทบกับผู้เล่นใน Roblox จริง ๆอะนะ และแน่นอนว่าตอนนี้ Roblox เองก็ค่อนข้างจะ เป็น feel เหมือนว่าแบบเสียทางด้านของตัวค่าสถิติเกี่ยวกับการแชทเนาะเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นของทาง เกมเกมหนึ่งแล้วกันเขาได้ทำการเปิดหลังบ้านของเกมตัวเองให้ดูครับ ซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยครับว่าคนเนี่ยพิมพ์น้อยลงมาก ซึ่งจากตอนแรกเนี่ยเขาพิมพ์กันอยู่ประมาณแบบ 90%เลยใช่ไหมแต่พอหลังจากที่ไอ้ระบบนี้มาปุ๊บ อัตราการพิมพ์ของคนเนี่ยเหลือเพียงแค่ 36 เท่านั้นเลยครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันหายแบบหายจนน่าตกใจอ่ะ มันหายไป 50%เลยทีเดียวนะเว้ยแชท ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าระบบนี้มามันก็อาจจะช่วยให้ Roblox มันดูดีขึ้นสักนิดนึง อ่ะผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ แล้วก็ผมขอฝากตัวของ Membership ของทางช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเองก็เริ่มมีการ rebranding ตัวของ Membership และจะทำให้ Membership เนี่ยคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถฝากกันสมัครกันได้นะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทเท่านั้นเองก็ลองไปดูความสามารถของแต่ละ tier กันได้เลยนะครับ